อืม
นี่มันแบบ
มีมือไข่กุ้ง
ซูชิ เอาเนี้ย
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้งหลายสีเลยอ่ะทำไมหลายสีจัง
อืม
อืม อร่อยจริงๆเลย
นี่สิ
อาคิน เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อร่อยจริงๆเลย
อืม ให้น้องๆมาพักที่นี่โอเคไหม อืม ชวนไหมชวนมาไหม
อืม
อย่าลืมบอกชื่อที่นี่ด้วยน้องจะได้มา
ชื่ออะไรครับ
กดตามไง
ชื่ออะไรนะคะ
จำไม่ได้
มัลดีฟบีชรีสอร์ท
มัลดีฟบีชรีสอร์ทนะคะ
อยู่ที่จันทบุรี
อยู่ที่จันทบุรีนะคะ ใครอยู่บ้านที่จันทบุรีมาแป๊บเดียวถึงพอดีเลยนะคะ
โอ้ใกล้นิดเดียวเลยใช่ไหม
นิดเดียวนะคะ Where is cappuccino?
Where is cappuccino? I found first. This one. They told that place your cup
Like
like this and push it, right? Ah. Finish yet?
Yeah!
Okay, already.
เสร็จแล้ววันนี้เรากำลังจะไปกินข้าวนะคะ
เชิญครับ
อย่างนี้ไหม จะดูท่าแบบตึงๆอ่ะ
กิน
ดูสิคะไม่มีใคร
อุ้ยโอ้โอ้มือ มีแอร์อาคินแต่ดูสะเออ
เป็นไรหากัน
อากินมาดู เออ
จะไปลงตรงทำไมจับตูดอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้จมน้ำได้ไหม
ได้
ช่วยคิดถือ
โอเค
อ่ะคิดถือลงน้ำพร้อมยัง ทุกคนหนึ่งสองสาม กินเยอะไปสไลเดอร์
ไปให้ป้าก่อนไปคืนป้าก่อนเดี๋ยวมันไม่มีมือจับ
และกินก็จะถือ มาแล้วกินจะถือสไลเดอร์
ถือลงสไลเดอร์
เขาให้อยู่แล้ว อินจะ
ถือลงสไลเดอร์
นี่
ทางด้วย
หนึ่ง สองสาม พร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม แล้ว แล้ว
ไปดำกับป๊าป๊าด้วย
คิมกำลังจะขึ้นสไลเดอร์ครับ ไปกันไป พ่อ ยังไหล เดินไหลมาหน่อยเดิน พอแล้ว หนึ่งสองสาม
ได้ไหม ได้ ตัวมันเบี้ยวเอียง มันจะมองไง เอียงเบี้ยว หัวจะทิ่มเหรอ
อ๋อแค่ตัว
จริงเหรอ
นี่แหละกล้องแล้ว หนึ่งสอง สาม สองสาม ไม่มีสะพาน
นี่เราอยู่บนสะพานเนี่ยลูก ดูดิ
บนสะพานขาว
โอ้คิดดูข้างขวาดิข้างซ้ายขวาเป็นทะเล
อันนี้ออกไปทะเล กินด
สงขลาเลยเปล่า
ทะเลอยู่
ู
สงขลา
รอบตัวเราเลย
ใช่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอาคินบอกเพื่อนๆหน่อย
ทั้งหน้าทั้งหลัง
อ๋อ
อ๋อนี่โบสถ์เหรอ
เป็นโบสถ์
ใช่เหรอ
นี่ ทางขวาไอ้ทางซ้ายมืออาแม่อาคินก็จะเป็นโบสถ์วัดปากน้ำแขมหนูเขาเรียกแขมหนูหรือแขมหนูไม่รู้อ่ะอาคิน อ๋อ นะ อาคินมันมีปลาอะไรบ้างอ่ะ
ปลาเข็มฉีดยา ปลาเข็มฉีดยา มันจะเหมือนเป็นเข็มฉีดยาตอนอยู่ในน้ำ เห็นไหมครับ
ไหนครับ
มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่มันจะฉีด วันนี้
วันนี้
เรากำลังจะกินข้าว
มีอะไรบ้างครับ
ยังไม่ได้ตักอะไรเลยนะครับ
อันนี้คือปลาหมึกผัดน้ำดำนะครับอาคิน request ครับ ส่วนอันนี้ทอดมันกุ้งครับอาคินก็ request เหมือนกันอาหยิบมาเลย ส่วนอันนี้ป้า request เมนูแนะนำครับปลาหมึกผัดมะนาว อันนี้ป้าก็ request เหมือนกันครับยำทะเล
โอ้ยส้มตำแม่น่ากินว่ะ
แม่พูด
ส่วนอันนี้คุณแม่ request ค่ะเป็นส้มตำปูม้า
ปูม้าเหรอ
ใช่
ปูม้า ไม่ได้กินทำไม
ร้านใหญ่นะคะเป็นร้านรับกรุ๊ปด้วยมาช่วงเที่ยงก็จะคนแน่นๆนิดนึงแต่อาหารออกเร็วมากส่วนเรื่องรสชาติเดี๋ยวเรามาดูกัน กินอยู่ที่ไหนครับ
กินอยู่ที่ โชว์โลมาว่ายน้ำครับแล้ว ก็มีให้เล่นกับโลมาด้วย
อืม
แล้วก็ว่ายน้ำกับโลมา
โอ
แล้วก็กอดกันได้ด้วยนะคะ
้ จุ๊บกันได้ด้วยนะ
ใช่
ไป
โอเคไปกัน ปิ้ง นี่เราก็ทำอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ
อันนี้ต้องว่ายน้ำกับพี่โลมาวันนี้อาคินจะว่ายหรือเปล่าล่ะลูก
นี่ให้โลมากระโดดข้าม
ร้อนห่วง ว่ายน้ำ
แล้วก็ว่ายน้ำกับโลมาแล้วก็กอดกันด้วย
อืม
ก็จูกันด้วยทั้งหมดเป็น 1,490
อืม
นี่ไว้ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ด้วยนะ100
นะครับ go
เด็กไปกินมันหรอ
ใช่
โอเคครับ
ไปครับให้พี่เขาเลย
ตรงนี้เลยครับ
เนี่ยรู้
ส่งบัตรตรงนี้เลย
ส่งบัตรเลยครับ
โอเคเลยครับ ทั้งหมดกี่ท่านครับ ทั้งหมดกี่คน
ทั้งหมดกี่คนนะกินนะ
กี่คนบอกพี่
ผู้ใหญ่3เด็ก1 4คนพอดีครับครบครับ โอเคครับมีส่วนลดเครื่องดื่มนะ มีหลายเมนูให้เลือกนะครับข้างใน
ว้าว
เนี่ยคินถ้าเราปลูกป่าเราต้องปักอย่างเงี้ยเข้าไปในดิน ปักปลูกป่า ส่งบอลให้บนบก
ตอนนี้ พี่อาคินไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น พร้อมดูโลมายังครับ เขากำลังกระโดดโดดแล้วคิน ดูน้องเขาถือ เคาะเรียก ถือแล้วโดดตึ้ง เฮ้ย
น้องโลมา กินไก่ นม กินไก่นม
เหลือเวลาอีก4น้ำ
เดี๋ยวเราจะได้ไปถ่ายรูปกับพี่โลมาด้วยนะ
คุณลูกค้าที่อยู่ตรงร้านเครื่องดื่มรอสักครู่นะคะ ค่ะเจ้าหน้าที่กำลังมาค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ว้าว โด เสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ น่ารักอารมณ์ดี
โอ้ยเฮ้ย ชูหางสูงเลยคิง ว้าว คิง เหมือนเขาคิงเซิร์งเลยอ่ะ ตึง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 
น่ารักน่ารัก I love you เนี่ยค่ะสีชมพูที่เราจะถ่ายรูปด้วยโอ้ ตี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 
โอ้เขาเก็บได้ไหมอ่ะ โอ้ยเฮ้ย
ลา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  ดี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 เฮ้ย โอ้โห ผมคุณใจบอกพี่ปุ๋ยว่าถือห่วงดี
ว้าว
อย่าทำให้ห่วงสั่น
สี่
สี่ห่วงเลยนะคะ
สี่ห่วงอะคิดว่าพี่เขาโดดได้ไหม ได้
ตาเอ๋ โด เฮ้ย โอ้ จังหวะเซิร์งโชว์
อาคินเซิงนี่อาคินเซิงตึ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 ง ตึง ตึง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  ดูสิเขาจะลำไหม
เรียบร้อยค่ะแล้วเราก็ไปเดินโชว์กัน ลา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  ลาลาลา ปรบมือให้ค่ะ แหมเก่งจังเลยนะไม่มีเท้าแล้วไม่มีเท้าของเท่อย่างเท่เลยอ่ะเดินได้ นอนดีกว่านอนดีกว่าง่วงง่วงง่วงมันง่วงครับ
เมื่อกี้ยังไงนะ
เฮ้ยให้นอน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 เอ
อ๋อ อาคินเขาทำอะไรอ่ะ
สี่
เขานอนคิน
โย
เหมือนท่าตาย
ลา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  ลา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  ติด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  Help me ผ่าน ผ่านผ่าน เรา
เขาคิดเก่งนะ คินเขามาแล้ว
Sing a song show ฟังเพลงนี้ ฟังเพลง หมามา ไหน สปีนี้ โชว์ สุดยอดครับนวดให้ โอ้ยปรบมือให้หมอค่ะ รถไฟสไลเดอร์ ขอเป็นนอนตัวใหญ่ จุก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  แงน เจ๊ไปเก็บผักก่อนนะคะ และการแสดงของเราก็จบลงตรงนี้ หลังจากที่เจ๊ยกล้อมาเรียบร้อย ก็มาถึง เรียบร้อยค่ะโดยสวัสดิภาพ สิงห์สมุทรพุทธนกเอก
พ่อไม่
พี่ถ่ายรูปไหมคะ เขียนที่คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ มาได้เลยจ้ะ นะเดี๋ยวเราด้านบน